ข่าวคุคุรายการข่าวที่พวกผม yoinmori จะสรรหาข่าวที่เกี่ยวข้องกับวงการอนิเมะเกมญี่ปุ่นและต่างประเทศที่น่าสนใจมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เรามาเริ่มด้วยภาษาญี่ปุ่นตลกๆจาก hololive กันดีกว่า โดยในวันฮาโลวีนที่ผ่านมาครับ ได้มีโพสต์ประกาศ 30 คำที่เข้าชิงรางวัลคำยอดฮิตติดปากแห่งปีของ hololive เยอะจ้าผมก็เลยหยิบแค่ 5 อันแรกมาอธิบายความหมายและที่มาของมันนะครับ เริ่มจากลำดับที่ 5 ก่อนโอเน่ซัง tier โช tier list ระดับความเป็นพี่สาวของสมาชิก hololive ที่ La Plus Darkness จัดทำขึ้นเอง Official ไม่เกี่ยวอะไรเลย ถือว่าเป็น tier list ที่เปิดรสนิยมของ La Plus ให้โลกรู้ไปเลยว่า ถ้าชอบโอเน่ซังใหญ่ๆ นั่นเองครับ แล้วเจ้าตัวบอกเองจริงๆนะ
おっぱい大きくないとお姉さんとして見られないと言いますか。
ดูจาก S S S แล้วก็จริงแฮะ อ้าวทำไมโนเอลถึงมาอยู่ S ล่ะ ทั้งๆที่น่าจะใหญ่ที่สุด
ノエルさんマジで普通にしてたらめちゃくちゃお姉さんじゃん。どうしても不審者なんだよね。
ก็จริงแฮะ ไปไปอันที่ 4 ดีกว่า ลำดับที่ 4 โอคานิวมเป็นเกมจีบเนโกมาตะโอคายุที่ออกมาตั้งแต่วันที่ 14 สิงหาคม 2025 ในราคา 495 บาทไทย โดย story ย่อไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ spoil ก็หยิบมาจากหน้า Steam นั่นแหละ จู่ๆวันหนึ่ง ตัวเอกได้ไปพบกับแมวที่น่าพิศวง เป็นแมวจรที่มีขนสีม่วง แต่กำลังหิวโหยอยู่ ตัวเอกเลยแบ่งข้าวปั้นโอนิกิริให้กับแมวตัวนั้น ในเช้าวันต่อมา พอลืมตาขึ้นก็ได้เห็นผู้หญิงที่มีหูแมวนอนอยู่ในผ้าห่มเดียวกันอย่างมีความสุข เธอบอกกับตัวเอกว่า เธอชื่อเนโกมาตะโอคายุ ด้วยความที่เธอไม่มีที่ไป เลยมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับพระเอก การมีอยู่ของหญิงสาวลึกลับ นามว่าโอคายุได้เติมสีสันให้กับชีวิตประจำวันอันเรียบง่ายของพระเอก ความลับที่เธอเก็บงำไว้ และสายสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขา ทั้งสองค่อยๆ สร้างสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่าเพื่อน แต่ยังไม่ถึงขั้นคนรักผ่านเสียงหัวเราะน้ำตา และช่วงเวลาแห่งวัยรุ่น นี่คือเรื่องราวการใช้ชีวิตร่วมกันอย่างอบอุ่นหัวใจกับเนโกมาตะโอคายุ สนใจอยากลองซื้อมาเล่นไหม มีใน Steam นะครับผม ไปลำดับที่ 3 ต่อนะครับ เอ๊อย่างเอ๊อย่างดีแท้ดีแท้อ้าวทำไมจู่ๆถึงพูดอีสานล่ะ ก็คำญี่ปุ่นที่อยู่ด้านบนผม มาจากแถบคันไซครับ หรืออีสานของญี่ปุ่นนั่นแหละ ซึ่งที่มาของการใช้เอ๊อย่างเอ๊อย่างมาจากอีเวนต์ live stream มิโคโรเนะนิจิโยงในช่วงวรัตเตวะอิเกไนอาโดริบุเกกโจห้ามหัวเราะแบบโรงละครด้นสด ในตอนที่รุ่นโฟลโกรต้องมาแสดงครับ มันมีคำสั่งบังคับว่าคิคิราระวิวิต้องแสดงโดยมีวลีพูดติดปากเอ๊อย่างเอ๊อย่างครับ
あたいが大阪のシンデレラやさかいな。王子様、あんたアメちゃんあげるわ。
ありがとう、アメちゃん。もらうね。
今度うちでたこ焼きパーティーせん？
お、いいね。アメちゃん入れていいかな。
アメちゃん、ええやんええやん、なんでもええで。
ค่อนข้างเหมาะกับเธอเลย เพราะเธอพูดคันไซได้ แล้วด้วยความที่แสดงออกมาแบบตลกมากๆ สมาชิกอื่นๆ ก็เลยเอาไปพูดตามครับ
ええやん、ええやん、ええやん、えええええやん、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 ええええやん、ええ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 やん。
แต่มีข้อมูลลึกกว่านี้อีกครับ ที่มาของเออย่างเออย่างนี้ มาจากคำพูดติดปากของนักแสดงตลกมัตสึโมโตะดินสึ
ええやんシューシュ癒しいけれど終わりにしよう。金がないからええやんシュシュ。金などないよ。今月の給料998円。
แต่ก็มีช่วงหนึ่งที่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นของตลกฮอลลีวูดซาโคชิโชที่พูดเอียงเอียงแล้วแสดงตลกไปด้วยเหมือนกันครับผม วะลำดับที่ 2 อุคาริชิโคเผลอลืมต่อใบขับขี่ เรื่องราวมันเกิดจากการ live stream เล่น Mario Kart ของทาคานิลุยครับ แต่เธอพูดไม่ได้นะ ได้แค่เล่นอย่างเดียว ส่วนคนสวมรอยพูดคือโอคายุ มีเด็กกอบอด้วยนั่นคือฟุบุกิ และหน้าม้าหัวเราะมิโอมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่โอคายุย้ำว่าเลียนเสียงเป็นลุยอยู่นะ ถามว่า
え、みおちゃん、
はいはい。
車の免許って更新しなかったら持ってないのと一緒ですか？
はい。うっかり失効っていうのがあって。
うっかり失効？
はい。
失禁と同じってことですか？
เฮ้ย ในหัวมีแต่อะไรเนี่ยโอคายุ ลำดับที่1อาริกาโตนามาโกเอะขอบคุณ เสียงสดๆ ที่มานั้นสวยงามมากๆครับ มันเริ่มมาจากไลฟ์โซโล่เดี่ยวของโอคามิมิโอ Our Sparkle โอคามิมิโอ First Live ในวันที่ 10 กันยายน ปี 2025 ครับ โดยในช่วงท้ายสุดของไลฟ์เธอได้ปิดไมโครโฟนแล้วตะโกนคำว่าอาริกาโตขอบคุณสุดเสียงกระจายไปทั่วเวที และทุกๆคนได้ยินครับ น่าเสียดายที่ไม่มีภาพหรือเสียงจริงๆมาประกอบ เพราะ Live Archive นั้นถูกเก็บไว้จนถึงวันที่ 10 ตุลาคม ตอนนี้ก็เลยมาไกลแล้วครับอดเลย แฮ่ได้เวลาหลอนกันดีกว่า ในเกม Japan Stigmatized Property เรียกสั้นๆว่า JSP นั้นมีข้อมูลใหม่ออกมาครับ ประกาศจากสมาคมตรวจตราที่ดินอาถรรพ์แห่งประเทศญี่ปุ่น เราได้เปิดเพจสำหรับพนักงานในหน้าโฮมเพจแล้ว jpstigmatizedproperty.com โปรดเปิดอ่านอย่างระมัดระวัง พร้อมภาพ 2 ภาพครับ ภาพแรกเป็นบ้านร้างทาวน์เฮาส์ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ เพราะหญ้ารกขนาดนี้ และก็หน้าโฮมเพจที่มีที่กรอกตัวเลขด้วย ผมลองกดเข้าไปในเว็บไซต์ก่อนดีกว่า แต่ว่าผมจะหาตัวเลข ID พนักงานจากไหน ให้เปิดเกม JSP ก่อนแล้วให้มันขึ้นหน้าตัว JSP ใหญ่ ๆ แบบนี้ครับ คลิกที่ขีด 3 ขีด กดที่ Membership Registration แล้วกดปุ่มด้านล่างได้เลยครับ จากนั้นก็กดรูปกระดาษ Copy ซึ่งระบบจะทำการจำตัวเลขของเรา แล้วก็กลับไปที่หน้าเว็บไซต์ แล้ว Ctrl V Paste วางตัวเลขพนักงานของคุณได้เลยครับ สุดท้ายกด Login ก็จะเด้งมาหน้าประกาศของพนักงาน โดยจะมีวิดีโอบอกข้อมูลว่าเราต้องทำอะไรอยู่ครับ อนาคตที่สดใส เริ่มต้นจากบ้านสว่างไสวไร้มลทิน สมาคมตรวจตราที่ดินอาถรรพ์แห่งประเทศญี่ปุ่น ถึงทุกๆท่านในสมาคม ณ ตอนนี้พวกเราได้เตรียมการฝึกจริงให้แก่ทุกๆท่าน เนื้อหาการฝึกณสถานที่จริง เราจะดำเนินการตรวจตราจริง 2 ทุ่มถึง 7 โมงเช้ารวม 11 ชั่วโมง กำหนดการตรวจตราสถานที่จริง 1. การปฐมนิเทศ 2. เดินทางไปสู่ที่ดินอาถรรพ์ 3. เริ่มตรวจตราสถานที่จริง เราจะเริ่มรับสมัครในเร็ววัน โปรดรอสักครู่ โอ้ ผมเดาว่าแมปใหม่กำลังจะมาหรือเกมภาค 2 อาจจะมาก็ได้นะ แต่ยังไม่จบยังมีเอกสารข้อมูลของสถานที่อาถรรพ์ที่เราจะไปอยู่ครับ โดยผมจะสรุปจาก 3 เอกสารที่ได้อ่านมาว่า มันเป็นรายงานการสำรวจสถานะปัจจุบันของที่ดินครับว่าสัญญาเป็นยังไง มีอะไรพัวพันทางกฎหมายหรือเปล่า มีอะไรพิเศษที่ต้องระวังไหม ซึ่งตรงดำๆใหญ่ ๆ ตรงนี้มันเล่นปิดเสียจนไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยครับว่าต้องระวังอะไรบ้าง มีประวัติเคยพบร่างคน รอยเปื้อนสกปรก และแมลงวันจำนวนมากมาก่อนครับ และท้ายที่สุดสภาพตึกยังคงเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนแปลง และนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของ JSP ครับ ถ้าใครอยากเป็นหนึ่งในสมาคม ซื้อเกม JSP ได้นะครับ โอ้โห มาเป็นงานศพ เดี๋ยวสักพักจะเริ่มติดจิตปรุงแต่งโอ้ย กลัวจังเลยเอ้ยคุณผู้ชมสวัสดีครับโอ้ยอยู่ตรงหน้ากล้องเลย อยู่ตรงหน้ากล้องเลยค่ะ กลัวจังเลยค่ะ เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมเอ่ย ถ้าอยากติดตามผลงานข่าวคุๆของพวกเรา สามารถกดไลค์ Subscribe แชร์ คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม และใครอยากสนับสนุนพวกเราสามารถกดสมัครสมาชิก Membership และ Donate ทิปมีได้นะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปของพวกเรา yoinmori และไว้เจอกันในครั้งหน้าจ้าเน่